ท่าที่ส้มซ่ามีความสุขที่สุด คือท่านี้นะคะ ไม่ว่าส้มซ่าหรือข้าวสวย เวลาเขามีความสุขก็จะทำท่านี้ อ่ะทำลูกไปทำลูกไป กินต่อเหรอลูก จะกินต่อเหรอ ฮะ ครับครับลูกครับครับครับกินจ้ากินจ้าโอ้ยจะให้ดูท่าส้มซ่ามีความสุขนี่ส้มซ่าก็ลุกเสร็จแล้ว มวยคู่เอก <laughs> วันนี้ สวัสดีครับ เปิดเข้ามาก็เจอมวยคู่เอกเลยครับ โอ้โห เล่นกันเบาๆ นุ่มๆนวลๆ น่ารักมากเลย เอ้ย กระโดดใส่น้องเหรอลูก เอ้ย ปลาทู ปลาทูกับถั่วงอกของเรานะคะ เล่นกันน่ารักมากเลย น่าน่าน่าตีลังกาด้วยปลาทูอ่ะ ปลาทูมีความสุขเหลือเกินลูก ปลาทูครับ นี่ส่วนคนนี้แค่แม่มายืนเฉยๆนะคะ นี่ มีโอนะคะ เขาจะพิงขาแม่ตลอดเลย พิงขาอยู่ใกล้ตัวแม่ตลอดเลยนะคะ ถ้าบางทีแม่ถอดรองเท้าไว้เขาจะกอดรองเท้าไว้นะคะ ถ้าแม่ถอดรองเท้าเขาก็จะกอดรองเท้าแม่ถอดรองเท้าให้นะอ่าเขาก็จะกอดรองเท้าไว้ เอ้า ข้าวสุกทำน้องทำไมลูกน้องตกใจ ข้าวสุกทำไมลูก โอ้มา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  น้องมองไม่เห็นลูกข้าวสุกโอ้โอ้จ๋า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 มาทางนี้ลูกมาทางนี้เออนี่อึ๊บอืม อ่าข้าวสุกหงุดหงิดอะไรลูกฮะ หงุดหงิดอะไรน้องมองไม่เห็นลูก ข้าวสุกนี่ อ๋อข้าวสุกไปลูกไปไปทางอื่นไปลูกไปไปทางอื่นนะครับลูก ไปทางอื่นนะครับจะทำน้องนะลูกสงสารน้องน้องมองไม่เห็น น้องมองไม่เห็นลูก อย่าทำน้องนะรู้ไหม รู้ไหม น้องมองไม่เห็น ยังมองเห็นก็มานั่งใกล้เขาอีกเขาก็ตบให้อีก เอาสุกไปทางอื่นไปลูกไปไปทางอื่นเร็ว เออไปทางอื่นไป คู่นี้ก็ไม่เลิกไม่ลา <laughs> คู่นี้ก็ไม่เลิกไม่ลาเล่นกัน เอ้ยเบาๆเบาๆน่ารักมากเลย มีคนถามว่าเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้ทะเลาะกันไหมมีนะคะมีมีอยู่แล้วแหละ วันนี้ก็มี โชกุนไปทะเลาะกันกับ เจ้ามานะเจ้ามานะนี่ทะเลาะกับเขาไปทั่วนะคะเพราะว่าเจ้ามานะเขาเป็นแมวที่เหมือนกับว่า วอกแวกนิดนึง แต่ก็สงสารน้องนะคะได้แผลตลอดเลยมานะแต่เขาทำแผลยากมากเลย ครั้งที่แล้วแผลที่แขนเพิ่งจะหายนี่รู้สึกว่าได้แผลใหม่อีกแล้วแต่ยังไม่กล้าจับเขานะคะเจ้ามานะ เดี๋ยวทะเลาะกับโชกุนเดี๋ยวทะเลาะกันกับน้องเพชรอะไรเงี้ยมานะเขาค่อนข้างกวนๆนิดนึงประมาณนี้ถ้าเป็นคนก็คงจะเหมือนกับ วัยรุ่น กวนกวนทีน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ จะเป็นประมาณนั้นเจ้ามานะเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง อยู่รวมกันแล้ว มาอยู่แล้วก็จะเอาน้องไปไว้ที่อื่นก็ไม่ได้ให้น้องขักกักขังห้องน้องก็ไม่ได้เพราะว่า มานะเขาเคยอยู่ห้องที่กว้างขวางนะคะอยู่สะดวกสบายแล้วถ้าจะเอาเขาเขาไปกักขังห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะแม่เกียงก็สงสารเขานะคะ แต่เขาก็เกเรเหลือเกินไม่รู้ทำยังไง เหนื่อยเหมือนกันนะ เลี้ยงแมวเกเรก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ต้องดูแลเขาไปแหละเรา รับเขามาดูแลแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้คนนึงแหละเราจะไป นั่งเฝ้าเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ไม่ได้เนาะไม่ใช่นะคะ สงสารเขาเหมือนกัน คนอื่นเขาก็ยังมีทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าเจ้ามานะเนี่ย เอาจริงเอาจังเป็นแมวที่เอาจริงเอาจังไม่เลิกไม่ลานะคะเป็นแมวที่ ที่ค่อนข้างจะ ดุเดือดพอสมควร เขาก็มีผสมความขี้อ้อนบ้างเป็นบางครั้งเวลาเราเอาอาหารไปให้เขาเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเรา วิ่งมาหาเราแล้วก็เหมือนกับไปไล่คนอื่นต่อประมาณนี้ค่ะ วิ่งหาเราเหมือนดีใจแล้วก็ไปไล่ไล่คนอื่นต่อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะมานะ สงสารเหมือนกันวันนี้ก็เห็นหางเป็นแผลมีมีรอยแผลแต่ก็เดี๋ยวต้องพยายาม พยายามหลอกล่อตอนเวลาเอาอาหารไปให้เขานะคะแล้วก็หลอกล่อจับเขา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้เรารักษาแต่ก็แม่เกียงก็พยายามรักษาจนหายนะแขนครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วแม่เกียงรักษาแขนเขาจนหายนะคะแขนเขาเป็นแผลเวอะเลยมานะอ่ะ รอบนี้ก็น่าจะเป็นที่หางต้องโกนโกนขนที่หางออก เพิ่งทะเลาะกันเมื่อเช้านี่เอง ไม่รู้จะทำยังไง สงสารก็สงสาร เจ้าพวกเนี้ยทะเลาะไม่เป็นเนี่ยเจ้าปลาทูไม่รู้โตมาจะเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ทะเลาะไม่เป็นแต่เจ้านี้เริ่มเกเรแล้วนะ นี่ กล้วยไข่เริ่มเกเรแล้วนะคะเกเรคนโน้นคนนี้แล้วนะ แต่ก็ยังเบาเบากว่ามานะ เนี่ย มีโอปลาทูพวกนี้ยังเกเรไม่เป็น ส้มๆเป็นไงออกมาข้างนอกเป็นไงลูกเป็นไงคะ ส้มๆออกมาข้างนอกเหรอ ฮะ มีคนนี้ก็ทะเลาะกับใครไม่เป็นคนเนี้ยคนเนี้ยคนสวยของแม่เนี่ยน้องพลอย คนนี้ก็ชอบถูกรังแกนะคะไอ้เจ้า โอเลี้ยงนะคะถูกเขารังแกอยู่เรื่อยเลยถูกถูกเจ้าดวงเด่นรังแกนะคะดวงเด่นดวงดีรังแกใช่ไหมคะลูก สงสารเหมือนกันดวงดีดวงเด่นก็รังแกแต่ผู้หญิงอ่ะดวงดีดวงเด่นอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม มี ดอกแก้วมีน้องพลอยเนี่ยที่ไม่ค่อยเอ่อ มีปัญหานะคะอ๋อลืมลืมลูกเมื่อกี้นี่ดอกแก้วอันนั้นน้องพลอย <laughs> เปลี่ยนปลอกคอให้ลูกใหม่คล้ายๆกันต้องดูที่หางเพราะตัวเท่าๆกัน ต้องดูที่หาง เพราะเพราะว่าเขาตัวเท่าๆกันพอๆกันนี่ดอกแก้ว ดอกแก้วกับน้องพลอยเปลี่ยนปลอกคอให้ใหม่ ใส่ปลอกคอแล้วนางดูสวย ดูสวยดูดูแพงดูน่ารักขึ้นมาเลยนะคะเขาเป็นแมวที่น่ารักอยู่แล้วดอกแก้วกับน้องพลอยนะคะ เป็นแมวที่น่ารักแล้วก็ เลยใส่ปลอกคอให้เขา มีโอเล่นกับน้องปะลูกปะเล่นกับน้องนะสงสาร สงสารน้องให้อยู่ห้องกว้างอย่างนี้เขาก็เริ่มชินแล้วนะคะสำหรับไผ่ทอง เริ่มชินแล้ว มีโอเลียหัวให้น้อง อืมแต่งตัวให้น้องนะลูกรักน้องนะอยู่ด้วยกันรักกันดูแลกันนะลูก ดูแลกันให้ดีอย่าทะเลาะกัน เนี่ย เจ้านี้ก็ชอบทะเลาะเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย ดวงดีเนี่ยเกเร ไม่รู้ว่า โตโตมารุ่นไหนจะเกเรบ้าง เออน่ารักมากเดี๋ยวไปดูสามกุมารกันนะคะ ไปดูสามกุมารกันเป็นไงบ้าง เอ้ยนอนกอดกัน นอนอยู่นั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละนะคนเก่งนะอยู่ตรงนั้นนะลูก อืม อยู่ตรงนั้นก็มีความสุขลูกเดี๋ยวค่อยออกมานะ ให้เขานอนกันถ้าแม่เข้าไปหาเขาเขาจะ ออกเดินออกมาหาแม่ ทำไมลูก มามา ไป เข้าห้อง อ่า ออกมาได้ไม่นานส้มๆออกไม่นานก็คิดถึงห้องแล้วนะคะ เออ ข้าวสุกจะทำน้องนะข้าวสุกอยู่ตรงนั้นข้าวสุกห้ามทำน้องนะห้ามเกเรน้องนะลูกน้องไม่รู้เรื่องนะ น้องยังเล็กอยู่นะลูกน้องตามองไม่เห็นด้วย น้องตามองไม่เห็นด้วยห้ามรังแกน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเล่นไปลูกเล่นไปเล่นของเล่น เล่น อ่า ตามฟังเสียงเอานะลูกเล่นไปนะ ปลาทูเล่นกับน้องเร็วเขี่ยเขี่ยมาหาน้องเลยลูกปลาทูเขี่ยมาหาน้องครับ เล่นกับน้องลูก คีต้าไม่ต้องเข้าห้องหรอกเดี๋ยวค่อยเข้าอยู่ข้างนอกบ้าง คีต้าติดแต่ห้อง คีต้าติดห้องมากเลยอยู่ข้างนอกบ้างลูก เนี่ยนอนเป่าพัดลมไอเย็นกันเย็นสบายเลย อันแค่นี้นะคะ เอาความน่ารักน่าเอ็นดูของพวกหนูๆลูกๆมาฝากกันนะคะ สนับสนุนพวกเราได้นะคะ พวกเรามีแมวทั้งหมด แปดสิบสอง ชีวิต แล้วก็มีหมาอีก สิบ ชีวิตนะคะ รวมบ้านหลังนี้ เก้าสิบสอง ชีวิตนะคะ ตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่ ชีวิตก็จะถึงร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็หมาวัดอีกนะคะ ต้องคอยให้อาหาร เม็ดหมาวัดอีกด้วยนะคะ ท่านไหนก็ให้ความเมตตาสนับสนุนพวกเราได้นะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ที สองจุดห้า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า พร้อมเพย์นะคะ สนับสนุนพวกเราได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำๆรวยๆ เฮงๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ